ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมจะมาเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกม HoN กันอย่างเช่นเคยซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่ามีหลายๆคนขอกันมาเยอะมากๆนะสำหรับ Flint Beastwood ตัวนี้นะสำหรับ ฮีโร่ตัวนี้นี่ก็มาจากบุคคลที่มีตัวละครจริงในโลกแห่งความจริงเนี่ยแหละก็คือ Clint Eastwood นั่นเองอะซึ่งเขาเป็นใครก็ลองไป search Google หาเอาได้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็มากับอวตาร The Orc with No Name นั่นเอง ซึ่งเป็นอวตารที่ผมคิดว่ามันสวยที่สุดแล้วเนี่ย อย่างเท่เลยฮะโอ้ทำโชว์เชิดเชิดนี่มีเอาปืนยันหมวกนะอย่างหล่อนะ อวตารตัวนี้มีผ้าคลุมนะ
Acquisitive.
ชอบมากเลยอะแล้วก็มีถักเปีย เท่เท่เท่
No dilly-dally.
แล้วก็ดูดซิก้าได้รู้สึกว่าทีมเราจะไม่อยู่อะเป็นวิส เลเยอร์ไม่อยู่นะ
I tried being reasonable.
ก็ รอแป๊บนึงอะ
I didn't like it.
ระหว่างนี้ก็มาดูอวตารตัวนี้กันดีกว่านี่เห็นไหม คาบซิก้าอย่างเท่เลยอะแล้วก็มีปืนสั้นสองกระบอกสมกับเป็นคาวบอยอะ แต่งตัวก็สุดยอดละนี่แหละคาวบอยที่แท้จริง ฟลิ้น บีสวูดตัวนี้จะเป็นยังไงก็ลองไปชมกันเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอนะ เพราะว่าหลุดไปแล้วอะแต่ทีมเรามีกันเลตมีโมนาชแล้วก็มีวิสเลเยอร์แล้วก็มีเป็นลัลเลียแล้วก็ผมนี่แหละฟลิ้น บีสวูด อีกทีมหนึ่งผมว่าโหดนะมีทั้ง อูกี้อัมลา บัวเดนอัลลูน่าแล้วก็แคลงอีกตัวนึงฮะ ผมเพิ่งทานข้าวมาสดๆร้อนๆเลยจะเรียกว่าข้าวก็ได้นะ มันก็คือ นิชชินรสหมูแดงเองผมไม่ได้โฆษณาอะไรนะว่ามาบอกให้ฟังว่ามันอร่อยจริงๆฮะรสหมูแดงแล้วก็มีรสไก่เห็ดหอมแล้วก็รสไก่ข้าวโพดอะ
Smile, you bastard.
สามรสที่เด็ดเลยผมชอบมากนะแต่ผมว่ามันก็อร่อยทุกรสแหละแต่ว่าผมชอบสามรสนี้เป็นพิเศษละ วันนี้เป็นถ้วย เล็กๆอะแล้วก็มีหมีพูอยู่ข้างในฮะ
Like greased lightning.
ก็ลองไปกินลองไปชิมกันดูได้นะตาม
No dilly-dally.
ห้างสรรพสินค้าน่าจะมีนะแต่เซเว่นนี่ไม่น่าจะมีหรอกมั้ง
Acquisitive.
อือฮึ
No dilly-dally.
แล้วก็ช่วงเจนี่มันจะมีพวกนิชชินออกมาเป็นนิชชินเจหอมมันหายไปไหนไม่รู้ว่ามันออกมาสองวันก็หมดแล้วผมเหมามาทั้งเซเว่น เลย
Time to cash in.
<laughs> ผมชอบมากนะรสไอ้รสเจอ่ะเจหอมอ่ะนิช
I have a strict gun control policy. If there's a gun around, I want to be in control.
ชินนะ เป็น รสที่อร่อยมากๆเลยนะแต่ว่ามันไม่ มันหมดไวมากอ่ะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะโอ้แล้วสู้วาเดนได้ไหมเนี่ย
Like greased lightning. No dilly-dally.
เหมือนจะสู้เอ้ยมาเข้าเข้าสู่ เกมดีกว่า
Cutting dirt.
โมเรื่องมาม่าพอแล้ว <laughs> ผมจะ เป็น skill สามนำมาเพราะว่ามันเพิ่มระยะการยิงของเราให้เราได้เปรียบมากขึ้นนะในช่วงแรกๆอะ
Smile, you bastard. Me and you, we boil at different degrees.
เดี๋ยวเราค่อยไป เน้นที่ skill หนึ่งเอาฮะ นี่เอาเป็น skill สองกัน เลย
I tried being reasonable.
ให้มันยิงติดตันบ้างอะไรบ้างนะเวลาเขาง้างจะได้ง้างไม่ออกฮะ
I didn't like it. Like greased lightning.
อืมตี
Click,
ตี
payday.
ผมแพ้เนี่ยเอาจริงๆผมแพ้เพราะว่า
Time to cash in.
เขามี skill ปล่อยหมาผมไม่มี skill อะไรไปทำ
Fuck off.
damage ได้เลยตอนเนี้ย
That's one dead meat.
ผมได้แค่ยิงปอบแปะปอบแปะ <laughs> โหแล้วกินต้นไม้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Time to cash in.
จะตายไหมเนี่ย เหมือนจะสู้ได้ฮะ ดูจากทรงแล้วผมว่าผมสู้ได้วะ อาจจะแลกกันฮะ อ้าว ผมชนะ
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
ตะกี้คือการ ดวลปืนของคาวบอยอะ คือ
Cutting dirt.
ไม่มีถอยแล้วใคร ยิงตายก่อนไม่ใช่ละเวอร์ไปละ
I have a strict gun control policy. If there's a gun around, I want to be in control of it.
<laughs> ที่เขาจะ แบบนับเก้ากันนะนับ หนึ่งถึงสิบเก้าหันไปแล้วก็หันมายิงกันนะ
Acquisitive.
ใครที่เคยดูโอ๊ยจะโดนหมาวาเดนไหม เนี่ย
Smile, you bastard.
<laughs>
Sometimes if you want to see a change for the better,
ก็ ประมาณ นั้นแหละ
you have to take things into your own hands.
เป็นการดวลปืน ของคาวบอยอะโอ้โหผมตายเนี่ยทำเป็นเล่นไหมแต่อยากอยาก
Smile, you bastard.
skill เล่นกันอะ อยาก skill เล่นกันอะเพราะว่าจะกด
Greased lightning.
ขวดนะ
I tried being reasonable.
แล้วจะไปเก็บ rune ได้ไง
I didn't like it.
โอ้โหแล้วก็มีวอร์ด เป็นวอร์ดของ
I have a strict gun control policy.
ไอ้นั่นอะโมนานะ ผมไม่เอา rune ก็ได้
If there's a gun around,
แหวะ ยิงมันนี่ แหละอืม
I want to be in control of it.
ยิงมันนี่แหละไม่เอา rune ก็ได้ ไม่เอา rune ก็ได้โอ้โหตายไหมเนี่ย
Cutting dirt. Smile, you bastard. Like greased lightning.
ผมเหมือนจะมีคน wind walk มาผมได้ยินเพื่อนบอกผมว่า rune ล่างน่าเป็น rune wind walk แหละซึ่งน่าจะ wind walk เข้ากลางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพอผมกลับมาละ <laughs> ผมไม่เสี่ยงดีกว่า
Cutting dirt.
เหมือนวอร์เดนจะมี damage เยอะกว่าผมนะใช่ไหมใช่ดิแล้วก็ stat เดียวผมเยอะเลยนะหรือว่าพอๆกันไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าผม แต่วาเดนมี
Sometimes if you want to see a change for the
skill ทำลายร่างกายผมได้เยอะ กว่า
you take things into
ผมมีแค่ skill หนึ่ง skill เองฮะแล้วผมจะไว้บนดีไหม
Reloading.
อาจจะได้ kill ก็ได้นะเออ เนี่ยจากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าหรือเปล่า ผมมาช้าไปหรือเปล่าวะ เหมือนผมจะมาช้าไป อะ
I tried being reasonable.
ว้าฟรีกัน นี่ว้าฟรีเลยแล้วจะจมเลนไม่ได้ด้วยนะต้องรีบวิ่งไปเลนกลางอ่ะไม่งั้นวาเดนมันฟาร์มสบายมากเลยอะ
I didn't like it.
โอ้ผมไม่รู้ว่ากาเลตจะอยู่ฮะ
Buck up.
หรือว่ากาเลตจะถอยไปแล้วฮะน่าเสียดาย
Cutting dirt.
แล้ววาเดน
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
ฟาร์ม สนุกแล้วระหว่างที่ ผมไม่อยู่เนี่ ยลูกนี้ warp เข้า กลางดีกว่านะ ไม่คุ้มเลยฮะ ไอ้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 ไอ
Acquisitive. Don't just stand there and bleed.
้ ไอ้จะเอาอ้าว skill ไม่ออกครับผมอ้าวแล้ว creep มันตีอย่างนี้แล้วก็นะ
Cutting dirt.
แล้วผมมีขวดนะผมว่าผมสู้ได้ว่ะ ผมมีขวดอ่ะ ผมทำไมผมจะสู้ไม่ได้อ่ะ
Like greased lightning.
ผมมีขวดนะฮะ
Buck up.
ตามเลยโอเค เหมือนว่าเดนจะแบบซ่าๆไงไม่รู้วะ
I have a strict gun control policy.
แต่เดินมาถึงขนาดนี้จะถอยก็ไม่ทัน แล้วอ่ะ
If there's a gun around, I want to be in control of it.
เออมันยิงเร็วนะแต่ damage มันน้อยมากๆเลยนะฟลินตัวนี้นี่
Click, bang, payday.
ก็ต้องรอ late game แล้วออก item มา ช่วยในการโจมตีแรงขึ้นนะว่า item ชิ้นแรกผมจะไม่ออกเป็น
I tried being reasonable.
item ที่ว่า เพิ่มพลังโจมตีหรือว่าเพิ่มความเร็วอะไรพวกนี้นะผมจะออกเป็น
I didn't like it.
item ป้องกันตัวอย่าง Wind Walk หรือ ไม่ก็ Moonstone ก่อนนะแต่ว่าผมคิดว่าเกม
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
นี้นะ ผมจะ ออกเป็น Wind Walk ก่อน ชิปเป่งละ ชิปเป่งละฮะงานเข้าละตอนนี้โดนปลาตายได้เนี่ยโดนปลาตายอะเนี่ยไม่โดนปลาก็ตายอะ
No dilly-dally.
เดินผิดทาง โอ้โห มากันเร็วมากแล้วผมไม่มีบูนะตะกี้นกมันไม่ได้อยู่ส่งอ่ะผมซื้อบูได้ตั้งนานแล้วอ่ะ นะตามนั้นเลยฮะ โอ้แล้วทีม วิ่งแก๊งผมก็สู้ดีฮะ
I have a gun control policy. If there's a gun around, I want to be in control of it.
ซื้อบูมาก่อนเลยโอเค มันไม่บวกอ่ะบวกเฮดนะเฮดอ่ะเฮดอ่ะ
Like greased lightning.
เอ้าไม่เป็นไรไป บวกล่างก็ได้ฮะ
Smile, you bastard.
เปิดเลยมีเฮดอ่ะเอ้า
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
ไล่มา เอ้าผมไม่มีไมค์ บอกอ่ะผมไม่มีไมค์ บอกอ่ะกดเฮดสิก ดเฮดสิ
I have a strict gun control policy.
ไม่กดเฮดสักทีอ่ะ
If there's a
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
I want to be in control of it.
เฮ้ย หายไปไหนมา
Feeling lucky?
เอา skill เล่นใส่นี่
Buck up.
สวยแล้วผมผมสวยแล้วตอนนี้ เอานี่ดีกว่าซูมไปเลยนะเอ้า ไม่ได้ตามมันไปอ่ะโหเราเหมือนจะซูมไม่ถึงนะตะกี้นี้
Payday. Stand there and
ผมงงกับไอ้แรลลี่ตัวนี้มากนะ
reloading.
เอาตรงๆเลยนะ ผม
No
งงอ่ะงงมากนะวาเดนมาละสวยแล้วงานนี้
Buck up.
งานเข้าละ
Smile,
โอ้โห
bastard.
โอ้โหตายไปเนี่ยผมงงกับแรลลี่มากมากนะ เขาไม่ทำอะไรสักอย่างเลยอะวิ่งไปวิ่งมานะ
Point, click, payday. Greased lightning.
แล้วผมโดนแข้งยิงจากข้างหลังอะนะไม่มาช่วยกันตีหน่อยโอเค
I tried being
โอ้โหตายอยู่แล้วอย่างนี้อะไรไปรอดล่ะจ๊ะ
didn't like it.
หนูจ๋า ผมงงอ่ะงงแคลงอ่ะไอ้งงแรลลี่อ่ะไม่ทำอะไรสักอย่างเลยอะ ทำไมไม่รีบกดเฮดวิ่งเข้ามา stun ล่ะ และแถมยังไป stun ตัวที่มันตายชัวร์ๆเลยฮะ ไว้ไม่ยอมมา stun ในตัวอารูน่านี่ให้ตายก่อน อารูน่ามันตายหรือเปล่าเหมือนจะไม่ตายอะเมื่อกี้เหมือนจะรอดไปได้อะ ผมออกเป็นนี่ดีกว่า
Bastard.
ว่าผมจะไม่ออกเป็นนูสโตนนะเพราะว่า มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะไม่ค่อยมี skill เล็งเป้าเราเลยอะเกมเนี้ย
Like greased lightning.
วิ่งมาอย่างนี้มันก็ถอยดิจ๊ะ อ้าว
Cutting dirt.
อ้าว
Don't just stand there.
ซูมตายแน่นอนนะอย่างนี้ตูม แค่
Me and you, we boil at different degrees.
วิ่งเข้ามาใน ดงกระสุนของเราอะ ไม่รู้หรือเปล่าไม่มีอะเหมือนจะมีคนตัดตูนไปแล้วนะ
Sometimes if you want to see a change for the better,
โอ้แล้วแรลลี่อัพเป็น skill สอง
you have to take things into your own hands.
นำด้วยอะ เหมือนว่าจะฝึกเล่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ
Payday.
แต่ถ้า ก็คงจะฝึกเล่นละมั้ง
Acquisitive.
เพราะว่าแบบเซนเซียนจริงต้องวิ่งเข้ามาตันแล้วฮะตั้งแต่ตะกี้นะเฮ้ยเหมือนเล่นบนจะโดนนะ
You feeling lucky?
เฮ้ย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  ยังไงโอกี้ น้อยโอกี้น้อยโอกี้น้อยโอ้มีรีเมนาได้เหรอ
Cutting dirt. That's one dead
อ้าว เฮ้ยมาจากไหน มาจากไหนมาจากไหน ท่านมาจากไหนกันเนี่ยโอ้โหสวยแล้วฮะโดน
Buck up.
โดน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 ไม่รอดหรอกฮะอย่างนี้ฮะโอ้โหมันมันเผาผมตลอดเวลาไงแล้วมันมี wind walk ใช่ไหม ตะกี้มันมี wind walk ใช่ไหมแล้ว ไม่มีคนมาซ้อนผมเลยอะประเด็นคือ นั่นแหละไม่มีใครมาซ้อนเราอะ แต่ลาไม่มีบูนะเอ้า โอ้น่าจะรอดนะอ้าวไม่รอดแล้วอย่างนี้ รีบ warp ให้ไวอะ warp ป้อมนี้คน warp ป้อมนี้เพราะว่าป้อมมัน
I have a strict gun control policy.
ยิงอยู่ ถ้าเรา warp ไปอาจจะเสียการใหญ่ได้ฮะเรา warp อีก ป้อมนึงอะแต่
I want to be in control of it.
ลาไม่มี boost ใช่ไหม ลาไม่น่าจะรอดละโดนกันเลตตีสักทีหนึ่งก็น่าจะตายละ
Acquisitive.
ผมมาตีแคลงดีกว่า ไม่ต้องไม่ต้องซูมแล้วเพราะมันเสียดาย mana เราเก็บ mana ไว้ที่ฝาซูมมันจะตั้งร้อยเจ็ด สิบห้า mana นะ
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
น่า เสียดายให้บอกทีมหน่อยพก warp หน่อยมันจะบวกกันอยู่นะตะกี้ถ้ามีใคร warp มากลาง นี่น่าจะช่วยผมหยุดอุกี้ได้ไม่
Me and you, we boil at different degrees.
มากก็น้อยอ่ะ ได้คิวหรือเปล่าวะโมนาด
Buck up.
ค่อนข้างยากอะเพราะว่าโมนาดมันมี skill หยุด
Time to cash in.
skill เองนะ
No bailout. Don't just stand there and
ยังไงดีฮะยังไงดีฮะซูมโอเคอ้าวมีขวดอีกโอ้โห
fight. Smile, you bastard.
ซูมยังไม่เวลสิบเอ็ดเนี่ยฮะซูมมันยังเวลอ้าวอ๋อ
Cash in. I tried being reasonable.
ลลี่ไปเก็บได้อะเก็บวอร์เดน
I didn't like it.
ได้อะ อ้าวเอาทำไมเลือดเหลือแค่นี้เนี่ย
Quit clearing Payday.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกือบตายฮะโดนปลาแดง
Time to cash in.
เข้าไป
Poison. Like greased lightning.
โหเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ยยืนอย่างเงี้ย เพราะผมหนีไอ้อุกี้ไม่ได้อ่ะ
You feeling lucky?
อุกี้มันทำให้ผมกดขวดไม่ได้แล้วผม เนี่ยยิงไปเลย
Acquisitive. Time to cash in.
ซูมให้ก่อนเลยฮะตุ้มไม่ต้องอ้าว ล้อฟรีฮะ
You feeling lucky?
ขออย่างเดียวคือป้อมอย่ายิงผมก็พอตอนเนี้ยป้อมอย่ายิงผมก็พอตอนเนี้ย
Boil at different
มันเจ็บจุงเบยวอร์เดนใช่ไหมเรายิงเร็วมากนะเราก็ยิงไกลมากเลยฮะ
Don't just stand there and bleed. Fight!
โอ้โห โอ้โห
I have a strict gun control policy.
ดุ้งเลยฮะเจอข้าวหลามโผล่
If there's a gun around, I want to be in control of it.
มา ก็ได้เป็น wind walk ให้ประมาณสามร้อยบาทนะ ถ้าได้ wind walk มาจะ เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเราจะ
Me and you, we boil at different degrees.
wind walk หนีอะไรได้ก็แง่สิ <laughs> มันทำให้เราเล่นง่ายครับผมไม่แนะนำให้เอาเป็นพวก
No bailout.
item damage item ชิ้นแรกนะเพราะว่า
Time to cash in.
มันตายง่ายฮะยิ่ง Elder Parasite ที่ยิ่งไม่ควรเลยนะ
You feeling lucky?
เพราะมันทำให้เราโดน damage แรงขึ้นถึงแม้จะยิงแรงก็ตามมาแต่ว่ามัน
I tried being reasonable.
ผมว่าไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มที่จะ
I didn't like it.
เสี่ยงฮะไม่คุ้มที่จะแลกอ่ะ
Greased lightning.
ขอแค่ให้เราได้ยืนยิงนานที่สุดก็พออะ damage ไว้เอาช่วงหลังก็น่าจะทันนะ
Buck up.
ช่วงแรกคุณจะเล่นแบบ safe safe ไว้ก่อนนะออก item ที่มันแบบ ทำให้เราไม่ตายได้อ่ะโอ้โหแล้ว creep ไม่เกิดสินะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
Cutting dirt.
ผมเอาแค่นี้พอ
Smile, you bastard.
ผมเอาแค่ wind walk ก็พอ โอ้ แล้วนกไปไหนแล้วเนี่ย
I tried being reasonable. I didn't like it.
เป็น rune regen ไม่ใช่อะ illusion
Me and you, we boil at different degrees.
ได้ละ wind walk ชิ้นแรกของเราปุ๊บ Assassin Shawl
Like greased lightning. Reloading. Reloading.
ผมว่า wind walk นี่น่าจะช่วยให้เรา เอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่งเลยฮะ โอ้โหแล้ว รุนแรงเหลือเกินนะไอ้สองสหายนี่
If you want to see a change for the better, you have to take things into
อ้าวเรายิงไกลมากเลยฮะเราเนี่ยยิงจากไกลๆสบายๆเลยอะ wind walk หนีได้ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ อะ
Cutting dirt.
เอาผมรอนี่ดีกว่ารอ deny ป้อมดีกว่า
Buck up.
อ่า deny ได้เลยไหม น่าจะได้เลยนะ
Payday.
มันต้องแลกสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ โอ้โห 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 ผมจะหันไปซูมไม่ได้นะ เพราะว่าจะโดนวาเดนใบ้อะแต่มันใบ้คนอื่นไปแล้ว โอ้โห มีกดดัดด้วยนะ มีกดดัดมาส่องผมด้วยนะ
Dirt.
โหไวมากแล้ว มีผมคนเดียวที่สามารถ wind walk ได้
Different
และอีกฝ่ายนี้ซื้อดัตมาเลยฮะ หลังจากที่เห็นผม wind walk ได้ปุ๊บ
I tried being reasonable. I didn't like it.
<laughs>
Reloaded.
มาห้าตัวแล้วตะกี้โชคดีอะที่วาเดนไม่เห็นผมนะ เหมือนว่าจะ ไปคนอื่นแทนนะตะกี้
Boil at different degrees.
ยังไงดีฮะ อีกฝ่ายนี้เริ่มออกันแล้วนะ <laughs> ปลาต่อปลาจะปลาโดนคีปแต่มันไปโดนตัวปลอมด้วยอะไรประมาณนี้ นี่ผมว่าผมแกงได้ละวิสเลมีบิงหรือยัง
Strict gun control policy.
ถ้ายังไม่มีบิงวิ่งเข้าไปก่อน อ้าวบวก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 นี่ฮะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรต่อต้านเราได้ฮะมาเนี้ย อ่า โอ้โห มี skill ขึ้นไปอีกฮะลา โหดมากๆ น่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละฮะ ไม่น่าจะไปไหนได้นะ
Want to see a change for the better, you have
โอ้วิ่งไปนู่นละ วิ่งไปนู่นละ วิ่งไปนู่นละ
Smile, you bastard.
น่าจะอยู่แถวๆเนี้ย
Dirt.
นี่ไงเจอแล้วฮะหนึ่งคน
Don't just stand there and bleed.
ผมจะไม่นั่นนะ เพราะว่าอะไร นี่ฮะ เราค่อยๆใจเย็นๆนะ อันนี้ซูมได้เลยนะ อันนี้ซูมได้เลย เนี่ยเพราะ damage น่าจะพอให้เพื่อนเราตีอีกทีหนึ่งก็ตายละ เราไม่ต้องรีบซูมมาเราแบบชัวร์ๆค่อยซูมแล้วยิงไปเลย ปึ๊บ โอเค เปิดก่อนได้เปรียบอะเปิด โอ้โห regen ด้วยนะ สุดยอดละ rune นี่เป็นใจเหลือเกินนะ
Dilly-dally. Me and you.
แล้วผมว่าผมจะไปขึ้นไปใน item ชิ้นอื่นแทนเลยครับ wind walk เราเอาแค่ wind walk คันเดียวก็พอนะ ผมว่าผมจะไปขึ้นเป็นนี่เลยละกัน Geomancer's Bane หรือว่าแยกล่างอะว่าจะทำให้เรา โดนเลงในเป้าหมายได้ยากขึ้นนะ จะสร้างความสับสนในอีกฝ่ายได้อะหรือว่าใครจะออกเป็นพวกค้อนสายฟ้าหรือว่าสเวตเวทก็ไม่ผิดนะจังหวะนี้ แต่ว่าถ้าผมออกมาเป็นแบบแยกล่างมันจะได้ stat เพิ่มมาด้วยไงฮะ จะได้สบายขึ้นนะ
Bleed. Fight.
ก็ตามนั้นแหละฮะ
Strict gun control policy.
ว่าอีกฝ่ายนี้ skill ค่อนข้างแรงนะ
I want to be in
และผมต้องการเลือดด้วยครับ ตอนนี้ผมก็จะออกมาเป็นนี่กันเลย
You. We boil at
ดาบแดงฮะ เอามายิงแล้วก็ออกเป็นแยกล่าง
Smile, you bastard. Acquisitive.
จริงๆ ควรจะออกเป็น Null Stone ก็ได้นะแต่ว่าเกมนี้นี่ skill ล็อกเป้าไม่ค่อยมีอ่ะ ผมเลยไม่เอาเป็น Null Stone เพราะว่า Null Stone มันได้เลือดด้วยไงฮะ มันเพิ่มเลือดด้วยนะ Null Stone แต่ wind walk มันเพิ่มแค่ damage นะมันไม่เพิ่มเลือดให้เรา
I didn't like it.
นี่คือจุดความแตกต่างฮะมีวอร์ดใช่ไหม
Like
โอ้แต่มีดัต
I have a strict gun control
เยอะเยอะ
If there's a gun around,
เยอะเยอะอ่าสวยละสวยละ ถอยฮะ ถอยฮะ ถอยกด wind walk แล้วกันไอ้ยกด regen เลยแล้วกัน
Acquisitive.
ว่าจะได้มี mana เพียงพอฮะนี่แล้วก็ออกมาเป็นนี่เลยไฟแบน
Smile, You bastard.
เราพยายามยืนอยู่ข้างหลังนะพยายามอย่าไปโดนก่อนเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่า
Like greased lightning.
ก็อย่างที่บอกไปหลายทีแล้วว่าเลือดมันน้อยมากๆนะ
I have a strict gun control policy.
ต้องยืนอยู่ข้างหลังอย่างเดียวให้เพื่อนเราเข้าไป
If there's a gun around, I want to be in control of it.
เปิดก่อนนะ มีพี เค แล้ว ใช่ไหม บวก ผมจะไม่วินวอล์กเข้านะ ผมจะให้เพื่อนเข้าไปก่อน
Acquisitive.
เนี่ยเข้าไปแล้วตูมยิงกิ้วโอเค
Dilly-dally.
แหลมไปฮะ เจอเซอร์ไพรส์
That's one
กันเบดไม่ใช่กันเลด <laughs> เจอเซอร์ไพรส์กันเลดไปฮะ
Acquisitive.
ผมมันจะปัก
I tried being reasonable.
วอร์ดไปฮะ
I didn't like it.
โมนาช
Cut and done.
ผีเสื้อตัวนี้
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
ไป นี่คาวบอยก็เริ่ม
No dilly-dally.
หาท้าดวลเฮ้ยมีใครมีบิงวิสเลก็บิงอีกคนหนึ่งเหมือน
I didn't like it.
กันนะอ้าว อ้าว
Point, click, bang.
เสร็จดีจ้าหนูจ๋าไม่ต้องรีบซูมมาจังหวะนี้นะ
Payday. You feeling lucky?
เพราะเรายังสามารถเดินตามไปได้อะ
Buck up. Reloading.
จะทำให้เราเสียโอกาสการยิงแล้วเสีย skill ซูมเสีย
No dilly-dally.
mana เสียอะไรเยอะเลยฮะ ถ้า ซูมไปเมื่อกี้นะ
Sometimes if you want to see a change for the better,
ต้อง
you have to take things into your own hands.
ตัดสิน ใจให้ดีอะ พลาดไปวินาทีเดียวนี้ก็จบเลยนะ สมมุติว่าซูมแล้วอีกฝ่ายตายแน่นอนแล้วเราก็ซูมฟรีนะ
Like greased lightning. Me and you,
แทนที่จะได้ยิง
we boil at different degrees.
สบายๆ อ้าว ทำไมวาเดนยังกลับมาอีกเนี่ย โอ้โห ผมต้องวิ่งไปใกล้กว่านี้ ไม่งั้นมันซูมไม่ถึงอะเนี่ยประมาณนี้เรา
Don't just stand there and bleed.
ค่อยซูมไป
Fire!
ตูมอย่างนี้ฮะ
Sometimes if you want to see a change for the
เพราะมันเกินระยะเราจะซูมอีกฝ่าย ไม่ได้อะ
you have to take things into your own hands.
ตูม เหมือนอารูน่าจะวิ่งตามฮะใจเย็นนะ
Acquisitive.
โอเคโอ้มันจะมีหลบ skill ไว้นะ
I have a strict gun control policy. If there's a gun around, I want to be in control of
โอเคนะช็อต นี้ผมก็ยิงฟรีๆนะเพราะว่าไม่มีใครเข้าผมได้อะ ไปเลงตัวอื่นกันหมดนะ
Like greased lightning.
ทางให้ดีมันควรจะเลงยิงฟลิน ก่อนนะ เพราะว่า
Point, click, bang.
ผมยิงฟรี damage มันก็รัวๆเลยฮะ และ ฮีโร่ฟลินมันก็ฆ่าง่ายด้วยนะ
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
แล้วเป็น rune ไหนวะโอ้โห แล้วก็มี skill ป่าเกิดขึ้นนะ
Me and you, we boil at different degrees.
จัดนงจัดหนัก ไร้สาระ <laughs>
No dilly-dally. Sometimes if you want to see a change for the better,
วิสเลคนนี้นี่ โหดมากเลยนะใครอยากได้ Facebook เดี๋ยวขอผมได้นะหลังไมค์มาได้
you have to take things into your own hands.
แล้วผมส่ง Facebook ให้ฮะ
Cut and dirt.
คนนี้โหดจริงฮะ แล้วอีกทีมมาดูนี่อยากได้ Facebook ไอ้นี่ก็ขอกันได้อะ
Buck up. You feeling lucky?
<laughs> แบบอยากไป จัดนอกแมตช์อะไรเงี้ยอยาก
Like greased lightning.
rematch
That's one deadly.
<laughs> ผมไม่ยุ่งนะเอ้ยตกใจหมด อารูน่าหนัก
Buck up.
ๆ ขอขอ โอเค
Me and you,
ลัลลี่มีขวดเต็มอยู่แล้วก็
we boil at different degrees.
ไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไมอะ แคลงคองแคลง
Point, click, bang.
สู้มาแล้วกันน่าจะตายแล้วตุ้มโอ้โห
Smile.
ไม่ไม่ทัน อ้าว สวยแล้วฮะ ผมเก็บ mana ไว้ก่อนนะ เพราะกลัวไม่มี mana wind walk แต่มีแล้วล่ะ โอเค ยิงฟรีเนี่ยเห็นไหม มันยิงฟรีรัวๆอ้าวแล้วตอนอารูน่าอะไรเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันยิงฟรีรัวเลยอ้าว แล้วอารูน่าไปทำอะไรแถวนั้นเนี่ย เหมือนลาจะมีเกิดนะฮะ ลาจะมีเกิดใช่ไหมมีเกิดหรอแล้วไงล่ะ
Cut and dirt.
มีเกิดแล้วไงล่ะ มีเกิดแล้วไงล่ะ
Just bleed.
ตามไปเลย
Fight!
ยิงไปฮะ มันจะ
No dilly-dally.
อ้าว อ้าวโอ้ยโอ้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 ย
Click, bang.
ผมไม่ใบ้ผมมาแบบไปใบ้ไอ้นี่นะ
Payday.
ใบ้โมนาดอะ
Like greased lightning.
up two three แหมโหดมากนะ Elder Parasite ไม่จำเป็นฮะ
Me and you, we boil at different degrees.
เห็นหลายๆคนชอบบอกกันเหลือเกิน นะ
I tried being reasonable.
เป็นไอเทมที่
I didn't like it.
ประโยชน์ไม่มีอะอย่าไปออกมันเลยดีกว่า นี่ เดี๋ยวเป็นเทอร์เบนดีฟา
Smile, you bastard. No dilly-dally.
ประมาณนี้ฮะฮีโร่ฟลิน อ้าวเอา
Sometimes if you want to see a change for the better, you have to take things into your own hands.
นกกลับไม่เป็นไรหรอกมั้งยังไง ผมก็ต้องเดินกลับบ้านอยู่แล้วอะ ผมก็ไม่รีบร้อนเงินเท่าไหร่ด้วย
Cutting dirt.
โอ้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 ยแหลกฮะแหลกฮะแหลกฮะ
Smile, you bastard. Reloading, reloading,
เออใช่ฮะเหมือนผมรู้สึกว่าอูกี้จะไม่ได้รับหนึ่งนำนะอูกี้จะเป็น
reloading. Reloading,
skill ไล่ตามอะก็เล่นได้หลายสายเหมือนกันฮะอูกี้นี่
reloading. Being reasonable. I didn't like it.
ตอนนี้เราก็พอมีเลือดนะเลือดพันสองนะ
I have a strict gun control policy.
ไม่ธรรมดาอะห้า
If there's a gun around, I want to be in control of it.
ถึงผมว่าจะออกวิงโบนะแต่ว่าเอานี้คือความเห็นส่วนตัวแล้ววิงโบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะ
No dilly-dally.
ว่า
I tried being reasonable.
ฟลินมันยิงได้ไกลอยู่แล้วฮะซึ่ง
I didn't like it.
ออกวิงโบมาก็จะยิงได้ไกลอีกก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มราคาอะไรอะเราออกเป็นพวกไอที่มันทำ damage ได้ ดีน่าจะ
One dead meat.
work กว่าวิงโบอะผมคิดว่านะเพราะว่าระยะมันไม่จำเป็นเท่าไหร่แล้ว อะ
Like greased lightning.
แค่นี้ก็ไกลเพียงพอแล้วแต่ว่าออกก็ดีเหมือนกันนะมันได้
I have a strict gun control policy.
การตีไกลได้ AGI ได้ damage มาแต่ว่า
If there's a gun around,
มันไม่มากพอ
I want to be in control of it.
พวก ซาเวตเมดหรือว่าพวกคอนไฟฟ้าอะไรพวกนี้
Acquisitive.
อันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะแต่จะออกก็ได้อะยิงไกลดีเท่ดี
Time to cash Poison.
เอาไปหล่อยป้อมได้เหมือนกันนะ
That's one dead meat.
โอเค แต่ key หลักสำคัญคือต้องอย่าลืมมาว่าเราต้องอยู่ข้างหลังสุดเอาแล้วโดนโดนก่อนละ
Yeah.
เอาอุกี้ก่อนดีกว่าน่าจะฆ่าได้ง่ายแยกล่างยิงมาเลยฮะ
If you want to see a change for
แยกล่างยิงไปเลยฮะโอ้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 ซูมไม่น่าซูมเลยครับไม่คุ้มเลยเนี่ยเป็นจุดจุดที่ตัดสินใจพลาดอีกจุดหนึ่งฮะไปซูมตะกี้นี้นะ
Reloaded. That's one dead
ยิงทีนึงแล้วค่อยซูมฮะเนี่ยฮะอย่างเงี้ยประมาณนี้ปุ๊บแล้วก็ตายอ้าวไม่ตายเฉย <laughs> เหมือน damage จะไม่พออะ
Acquisitive.
อ้าวแล้วอีกฝ่ายก็โหวต concede แล้วก็กด concede เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Fuck up.
แล้วฟินก็ เล่นประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะสำหรับ item ต่อไปถ้าผม
I tried being reasonable. I didn't like it.
จะออกผมจะออกเป็นนี่แล้วกันค้อนสายฟ้าก็ลองไปฝึกเล่นกันดูได้ฮะลืมภาพของ Elder Parasite ไปซะ สำหรับวันนี้
Like greased lightning.
ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะฮะแล้วมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับนี่ซูมลาอ้าวมาแล้วไม่พอนึงนะนี่ฮะนี่ซูมมันซูมมันนี่ฮะเห็นไหมปุ๊บนี่ต่อหน้าเลยฮะโอ้โหเจาะขมับ
Cutting Time to cash.
bye bye ครับ bye จ้า bye จ้าฟิว